ชาวเขมรโปรดฟัง นี่ไม่ใช่การทวงบุญคุณ แต่กรุณาอย่าลืมพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์ไทยในอดีต คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยเคยช่วยกู้กัมพูชามาก่อน นี่คือเรื่องจริงที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 1970 กัมพูชาถูกทำลายอย่างย่อยยับจากเหตุสงครามการเมืองและระบอบเขมรแดงที่โหดร้าย มีผู้คนหลายแสนคนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด แล้วไงล่ะครับ จริงๆ ผมจบคลิปตรงนี้ก็ได้นะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราจะต้อนรับ เพราะเรามีเมตตา แต่ฟังต่อให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเราทรงมีเมตตาแค่ไหน ในช่วงนั้นหลายคนข้ามพรมแดนมายังประเทศไทยเพื่อแสวงหาความปลอดภัย ในขณะที่ชาวโลกมองคนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ผู้ลี้ภัย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมิได้ทรงมองอย่างนั้น ทั้งสองพระองค์ทรงมองคนเหล่านั้นเป็นเพื่อนมนุษย์ humans ที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ยาก และต้องการความเมตตา compassion หรือความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่ไปซ้ำเติม ไม่ใช่ไปกีดกัน มันเป็นเรื่อง humanity และในขณะนั้นท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคนั้น และแม้จะมีความเสี่ยงสุดๆ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมที่ค่ายผู้ลี้ภัย ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการส่วนพระองค์ และไม่ใช่แค่นั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงส่งทีมแพทย์หลวงไปดูแลผู้บาดเจ็บ และผู้ป่วยในค่ายลี้ภัยด้วย และไม่เพียงแค่นี้ พระองค์ยังทรงสนับสนุนโครงการฝึกอาชีพ เพื่อช่วยให้ผู้ลี้ภัยสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ และกลับมามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อีกครั้ง ถ้าผมเป็นผู้ลี้ภัยวันนั้น ผมจะไม่เพียงคิดว่าผมได้ที่พักพิงนะ แต่ยังได้รับการเยียวยา ได้รับความหวังและได้รับความเป็นมนุษย์ มีเพียงไม่กี่คนหรอกที่ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ประเทศไทยเคยเป็นที่พักพิงของชาวเขมร พระมหากษัตริย์ และพระราชินีของเราเคยเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมนที่สุดของกัมพูชา และนี่คือน้ำใจของสถาบันพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทยที่ไร้พรมแดน ผมอยากให้ชาวเขมรทั้ง 17 ล้านคน และชาวไทยอีก 70 ล้านคน ที่อาจได้ดูคลิปนี้ ลองตอบผมซิว่า หากมีการทำประชาพิจารณ์ในประเทศกัมพูชา ให้คุณเลือกระหว่างการเป็น citizen หรือสัญชาติของกัมพูชากับสัญชาติไทย ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่จะเลือกเป็นสัญชาติไทยหรือสัญชาติกัมพูชา กระจายคลิปนี้ไปให้ทั่วๆครับเผื่อ Uncle จะได้เห็น And that's One Minute with Ram. See you next time.
สวัสดีครับ เข้าเรื่องครับ ฝากถึงพี่น้องชาวเขมรนะครับ ที่พนมเปญนะครับ เวลาเขาจะมี ภัยอุทกภัยต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย หน่วยราชการก็จะเตือนเราให้อพยพนะ ผมเชื่อว่า ทางพนมเปญเนี่ยคงไม่มีใครบอกประชาชนนะฮะว่าให้อพยพ เพราะว่า รัฐบาลพนมเปญเนี่ย รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเอาพวกคุณเอาไว้เป็นโล่มนุษย์ แต่ด้วยความหวังดีนะครับผมอยากให้พี่น้องชาวพนมเปญทั้งหมดนะครับทยอยออกจากเมืองได้แล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของท่าน เพราะว่าผู้นำของท่านเนี่ยไม่เลิกที่จะลุกลานนะครับ คราวนี้เนี่ย เขาไม่บอกให้พวกคุณอพยพเนี่ยเพราะเขาจะเอาพวกคุณเนี่ยเป็นโล่มนุษย์ แต่เราเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาเกิดสงครามขึ้นเนี่ย สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย <coughs> เหมือน ประเทศไทยเนี่ยเขารบ กับเขมรเขาจะ มีพิกัดการโจมตีระหว่างทหารกับทหารที่สู้กัน แต่ผู้นำของคุณเนี่ยเขายิงมาทางบ้านเรือนเราฝั่งไทย เสียชีวิตกัน หลายคนแล้ว และบ้านเรือนก็พังเยอะแล้ว แล้วถ้าต่อไปยังเป็นแบบนี้อีก คราวนี้มันก็จะต้องถึงพนมเปญแล้วแหละ ผมว่าท่านยังมีเวลานะ ถ้าท่านเชื่อผู้นำของท่านท่านก็จะต้องอยู่นะฮะเป็นอยู่แบบร่างไร้วิญญาณนะ ฮะพี่น้องชาวพนมเปญนะทยอยออกจากเมืองได้เถอะครับ เพราะว่า ศพทหารชุดแรกเนี่ยนะ เหลือแต่กระดูกแล้ว แล้วชุดใหม่เนี่ยก็กองเต็มไปหมดเลยตอนนี้เหม็นมากเลย รัฐบาลท่านน่ะไม่เคยคิดที่จะเอาร่างของทหารกลับไปเลย มันจะมีนกอยู่ฝูงหนึ่งอะนะ <laughs> ไอ้นกฝูงเนี่ยมันชอบบินมาละลาน พวกชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวของเนี่ย จะต้องทำไอ้หุ่นไล่กาบ้างทำเสียงแบบไล่นกบ้างอะไร เดี๋ยวนี้นกฝูงนี้ไม่เคยมาเลยนะครับ เพราะว่าเขากินซากศพที่ ผู้นำของท่านรัฐบาลท่านทิ้งไว้ นกพวกนี้ไม่เคยมาอีกเลย ครับ ก็ฝากด้วยนะ อพยพไปได้แล้ว พี่น้องชาวเขมรอย่าไปเชื่อผู้นำท่านเลย ผู้นำท่านน่ะ บ้าแล้วก็กระหายสงคราม ทั้งที่ประเทศเนี่ย แต่เดิมเลยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นของผู้นำท่าน เขายึดมาเขาปล้นมานะครับเขาถึงไม่สนใจหรอกครับกับชีวิตของพวกท่านน่ะท่านต้องรักตัวเองนะฮะ เพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ หนีนะออกไปเถอะหนีออกไปได้เลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ไทยและสบายดีมากเลยครับเขมรในขณะนี้ตอนนี้เขมรกำลังล่าตัวผมอยู่นะครับผมแต่หารู้ไหมว่าผมอยู่ประเทศไทยผมไม่ได้อยู่พัตตาบองผมอยู่กับแฟนผมสบายดีตอนนี้ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนเขมรจงล่มจมขอให้เขมรล่มจมนะครับทุกคนขอให้ทางรัฐบาลวุ้นเส้นล่มจมส่วนผมจะตามล่าผมก็ยากหน่อยเพราะผมอยู่ไทยทำอะไรไม่ได้หรอกบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน